สวัสดีครับ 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 ก็คิมหันดัมซิ่งครับ ครับ ขายครับ ขาย ขายครับ ทะเบียนพร้อมครับ เล่มพร้อม โอนครับ ส่งโอน ส่งโอนให้บุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์มาเอาครับ บุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์มาเอา BOR ครับ วันที่ 12 วันที่ 2 เดือนหน้าครับ บุรีรัมย์มาเอารถครับ ขายไปอยู่ 5,000 นะครับ 5,000 บาทนะครับ ส่งเบลผมไปบุรีรัมย์นะครับ เนี่ยนะครับ ตัวโครงครับ โครงสีน้ำเงินครับ โลแดงครับ ส่งไปที่บุรีรัมย์ครับ ส่งไปที่บุรีรัมย์ คันนี้ผมขายอยู่ 5,000 ครับ 5,000 ถ้วนครับ เครื่องครับ เครื่องทำใหม่ครับ คาบูครับ คาบูเดิม คาบูเดิมครับ โซ่ครับ โซ่สเตอร์เดิม ยางครับ ยางเดิมครับ ยางน้อยนะครับผม ส่งคันนี้ไปที่บุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์ โช้คเดิมครับ โช้คเดิมนะครับ ส่งไปบุรีรัมย์นะ